ความเงียบคืออาวุธ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนคำพูดที่พรั่งพรูออกมาและความคิดเห็นที่หลั่งไหลอย่างไม่หยุดนิ่งมีสิ่งหนึ่ง ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงนั่นคือ ความเงียบ ความเงียบไม่ใช่เพียงแค่การไม่พูดแต่มันคืออาวุธที่สามารถใช้ได้ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในชีวิตการควบคุมอารมณ์หรือแม้แต่การสร้างความน่าเกรงขาม หนึ่ง ความเงียบสร้างอำนาจ คนที่สามารถควบคุมคำพูดของตัวเองได้คือคนที่มีพลังมากที่สุด เพราะการเงียบในเวลาที่เหมาะสมสามารถส่งสารได้มากกว่าคำพูดนับพันการเงียบทำให้เราดูมีความมั่นใจมีวุฒิภาวะ และมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ในวงสนทนาคนที่พูดมากที่สุด อาจดูเหมือนเป็นผู้นำแต่แท้จริงแล้ว คนที่เงียบและเลือกพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นต่างหากที่เป็นผู้มีอำนาจ เพราะทุกคำที่เขาพูดออกมาจะมีน้ำหนัก และคนอื่น จะตั้งใจฟังมากขึ้น สอง ความเงียบช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ หลายครั้งที่เราโกรธหรือหงุดหงิดสิ่งแรกที่เราทำคือการโต้กลับด้วยคำพูดที่อาจทำร้ายผู้อื่น หรือทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่ถ้าเราเลือกที่จะเงียบและหยุดคิดก่อนพูดเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ความเงียบทำให้เรามีเวลาประมวลผลค่อน และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลแทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ชั่ววูบคนที่สามารถเงียบในเวลาที่โกรธคือคนที่มีพลังจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุด สาม ความเงียบเป็นอาวุธในการเจรจา ในการเจรจาหรือการต่อรองความเงียบเป็นเทคนิคที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคนที่พูดน้อยแต่ฟังมากมักเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเพราะพวกเขาจะสามารถจับจุดอ่อนของอีกฝ่าย และใช้เป็นข้อได้เปรียบในการต่อรอง มีหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า The Power of Silence หรือพลังของความเงียบกล่าวคือเมื่อคุณเงียบอีกฝ่ายจะรู้สึกกดดันและพยายามเติมเต็มช่องว่างของความเงียบด้วยการพูดมากขึ้น ซึ่งบางครั้งอาจเผยให้เห็นข้อมูลสำคัญที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะบอก สี่ ความเงียบเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าการเงียบและอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากความเงียบช่วยให้เราได้ทบทวนชีวิตตั้งคำถามกับตัวเอง และค้นหาคำตอบที่แท้จริง คนที่สามารถอยู่กับความเงียบได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัดมักเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง เพราะพวกเขาไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลาการเงียบช่วยให้เรามองเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้น และทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริง ห้า ความเงียบทำให้เราดูน่าเกรงขาม ลองนึกถึงบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุด ในประวัติศาสตร์คนเหล่านี้มักไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่เป็นคนที่เลือกพูดเฉพาะในเวลาที่จำเป็นและเมื่อพวกเขาพูดทุกคนจะฟัง ความเงียบสามารถสร้าง เอ ยู อาร์ เอ หรือพลังงานรอบตัวเราได้คนที่พูดน้อยแต่เฉียบขาดมัก จะได้รับความเคารพจากผู้อื่นมากกว่าคนที่พูดมาก แต่ไม่มีสาระ หก ความเงียบเป็นเกราะป้องกันตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการแข่งแย่งกันหลายครั้งที่เราต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเอง เพราะทุกสิ่งที่เราพูดออกไปสามารถถูกใช้เป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ การเงียบในบางสถานการณ์สามารถช่วยให้เราปลอดภัย จากปัญหาที่ไม่จำเป็นคนที่พูดมากเกินไปมักเผลอเปิดเผยข้อมูลที่อาจเป็นภัยต่อตัวเองในขณะที่คนที่รู้จักเงียบจะสามารถป้องกันตัวเองจากอันตรายเหล่านั้นได้ สรุป ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นอาวุธที่ทรงพลังมันสามารถใช้เพื่อสร้างอำนาจควบคุมอารมณ์เจรจาต่อรองพัฒนาตัวเอง และปกป้องตัวเองได้คนที่เข้าใจพลังของความเงียบ และใช้มันอย่างชาญฉลาด จะเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีอิทธิพลที่สุด ดังนั้นในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน จงใช้ความเงียบให้เป็นอาวุธของคุณ